สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ วันนี้ครับมา ให้มาหน้าเขาป้าคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเฮาสิ มา
มาเขาเจ้า
ตามล่า
มาเขาเจ้าให้
หาหน่อไม้บ่ อยู่กับยังตอกกกแต้ของเรานะครับพี่น้องปองไป
สวัสดีครับ
นี่ครับสภาพมาอย่างไร
วันนี้ผมสิพามาหาหน่อไม้ครับคันพ่อเฮ็ดกับจวดเฮ็ดครับ
โอ้ พ่อเฮ็ดอะไรเฮ็ด
แมน
แต่ใจจริงอย่างมาหาหน่อไม้
แมนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่วังแขไอ้ทงหน้าครับเขตของอันตำบลละเวครับ
ตั้งแก่บ่ อ๋ออ๋อคือหัวละเว้ย
แมน
เออเอาเอาสิมาหาครับหน่อไม้โจด นะครับเนาะว่าจะได้บ่นะครับเนาะเอาไปแกงกิน อ่ะฝนตกหลายมือพ่อเฮ็ดกับเจ้าเฮ็ดเนาะ
พอเฮ็ดเอาเฮ็ด
เออพ่อทำไมเอาหน่อไม้
พอหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้
ยังนี่คือแฟนว่าจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอาห้อยเขาเจ้า เคี่ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยคือจะได้หลายหน่อยเนาะนะ
ได้
แตก แตกเบิดครับ
เคลียร์หาคือว่าแสดงว่ามันเคยเกิดอยู่นี่
ใส่เลย อืม เอาเบิ่งเบิ่ง
เอาเป็นก่อน
ฮะลุยครับ อายุห้ากินครับตามภาษา อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับมาจะมาเนาะครับ เพราะว่าแต่หัวปีมันบ่ค่อยเกิดมาไหนเนาะถ้าเกิดก็จะมีนอนอนนั่งดินฮะ ใช่ใช่ เอาเบิ่งครับพี่น้องครับพอแล้วครับ
นี่ไง
เออครับเบิ่ง พี่น้องครับโอ้เขาลังโพเลยตัวนี้
นี่ฮะ
พระเจ้าสูกันยัง
ส่งขาหน่อยสิครับ
ขุดเอาไปนั่น
พูดไอ้ตัวคอนบัวลง
สูเขาว่าสันตัวนี้
เออ
พอแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว เนี่ยคนมัน ครับครับ โอ้ลังโพก็เป็นตะวันพะโล้
ครับมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนหาง
คุณต้องสันได้บ่
หมุนอย่างสีแล้วจะสิถนัด
ฮึบโอ้ได้แกงแล้วครับพี่น้องครับ ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว กำลังโผล่จากดินเลย โอ้ซับยากกว่านั้นบ่
หมองแข็ง
หัว มาเบิ่งนี่ นี่ครับพี่น้องครับ สดๆนะครับจากป่า
โอ้ตายหน่อย
ไอ้อ๋อ
นี่เดียว
กอเดียวครับพี่น้องครับสามนอสี่นอ กำลังโผล่จากดินเลย
สับหยาโครยจน
เอาดูซับยังไง เกือบไปเอาเสียบมาตึง
หน่วยขันบ่ใส่เสียมเจ้าบ่กินเด้อ ความเอาอยู่
ไปอยู่พี่โจมันนำอยู่ เจ็บ
เอ๊บ นี่ นะนี่ครับ ตะวันจะจ่อย โอ้ ก็เดี๋ยวสามนอนนะครับ เอ๊บเอ๊บมันเป็นตะเกียงแหละ เอาเอาอ่อนๆหล่นตั้งแต่เลย เชื่อมาเขาไว้ยัก เออ นี่เป็นนอน ฮะ เอ๊บ เออ นอนถึงว่าเนี่ยนะน้ำเสียบ โอ้มาครับมา เดี๋ยว นี่
อึ๊บเออไป อ่ะพออีกแล้วบ่
บ่เห็นเลยย่างไกลเลยวะ
โอ้โอ้กำลังโผล่จากดินเลย โอ้เห็นเสือนี่ไหมขาวชมพูอยู่เลย
สามสี่นอผม
โอ้ยขาจากขาเลยครับพี่น้อง
โอ้ยมันนอนไป
คุณกำลังเกิดเลย
อืมเสีย
ไปยังไป โอ้ซับสำเร็จตัวนี้ นี่วิธีการหาหน่อไม้ครับพี่น้องครับ
เขาเขาจะเบิ่งกันแนวพ่นดินนะน้อยใหญ่กัน
ในผ่านนี่
ในฟันตอก
ในผ่านตอกเล่น
เฮ้ย ฮักเลยบ่ ปึ๊บโอ้ตัวนี้ฮักเลยครับนี่ยอใหญ่เลย
ฮักเลยขันยาปาน
เงาปะนี่ฮักอย่างเดียว เฮ้ย โอ้กระจกสูงเอาผมมีตัวนี้
นี่ มาให้เจ้าหาแล้ว
หาน้องมันดินมันเนาะ ถือว่า ทำตึกหรือเปล่าถ้ามันอันถือ
อืม ฉันนอน แค่ขึ้น ตามเสียง
นี่ครับแหนงเก่าครับพี่น้องครับ แหนงมันแหนงมัน นี่ ไฟใหม่แหนงกำลังเกิด เย็นดีครับ นี่ตะกอนเอาใหม่ โอ้ท่านเองเจ้าเคียบ่หรือไปเคียนี่
ตั้งแล้ว
หาเฮ็ดได้นี่
แม่น
โอ้มาว่าท่านเขาเว้ย
มาสั้น
หาว่าท่านพี่น้องครับปลาเฮ็ดแตกเบิด ฮะ ใช่
สั้นที่ได้อยู่ เอาไหมน้ำเลี้ยมไหม
เฮ้ย แหนงมันนะ นี่เสียบ อันนี้ ผัวใหม่ๆเลย โอ้ เขาคือไม่เห็นวะ
โอ้ย โอเค พูดหาหมดเลย
อ่า ย่างผ่านเฉยไหมเพื่อนอ่ะ อือพี่น้องเบิ่ง น้องใหม่หรืออย่างนี่คือใหญ่เลย เออพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเอาหอนี่ก่อน
นี่ คือตาดี เอ้าเขาคือไม่เห็น ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ฮะ เขาก็ยังมาเสย ได้อยู่เนี่ย โอ้โหก็ดีดีเลยวะ ครับ นี่ครับ ดีปันไดกับ บัวผลย่างทองครับ ฮึดฮึด ฮึด โอ้คือเหนียวเลย โอ้แข็งอะไรมั้ง เอาละครับพี่น้องครับมาแล้วครับพี่น้องครับ มาถึงไม่เงียวคือพ่อเห็ดปวกละ ฮ่า นี่ครับ เห็นยังพี่น้องเบิ้งเบิ้งไถเบิ้งนี่ เห็ดปวกยังก็มีสองดอก เห็นแล้วครับ มีสำนีตีเห็ดปวกฝน
อืม เกิดมาเกินสองดอก
อ๋อ เห็ดปวกอันนั้นคือเห็ดปวกเห็ดปวกยังสัน
เฮ็ดพวกปีมันยังเป็นหมูใหญ่
อ๋อ
จะเกิดไรดอก อันนี้เฮ็ดปวกฝน
ต้นน้ำฝนเขาเอิดให้เบิ้งเบิ้ง
อืม นี่เฮ็ดปวกฝน
ลงดีใจเบิดป่ะ พวก
อันเฮ็ดปวกใหญ่เฮ็ดปวกปีบ่มันก็เกิดสองดอกเกิดล่ามไปทั่วเฉย
อืม นะครับ หอดย่ามันวะ
ไฟใหม่ไฟไหนเกิดมันหลาย
อืม
พอได้ไฟบ่เกิดไฟใหม่
แล้วตั้งผีว่าท่านเกิดเนาะ
เออ ก่อน
ไป นี่ครับยอดบักบวบ นี่ครับ เก็บยอดบวบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปใส่เกี๊ยวใหม่ครับ นี่ เก็บหนอนมันก่อนครับพี่น้องครับ เก็บมันแตกออกนะครับเนาะ
โอ้มันแตกหยอด
อืม
ออกให้งามพวกเรา
นี่ครับ แกงใส่หน่อไม้สุดยอดทุกกันครับมันมีหน่วยเอาเอาหย่อนมัน
เอาหยอดมันมีน้ำแตก
มันอ่อนนี่คนนะ นี่ครับพี่น้องครับ
นั่นละนั่นน่ะ
สุดยอด
เอามัน ของหมด พาพนาไปหาหมอ
ยอดมะบวบ
เป็นหนัง
มาครับมานี่มายานางมานี่ นี่บอกคือยานาง
แม่น
โอ้ มันได้เสือยักอย่างครับพี่น้องครับ ใช่เขียวเราอ่ะ อ๋ออ่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไปยานางเลยแล้วครับ ยอดอันบักบวบก็ได้แล้ว ไม่ก็ได้แล้ว ให้เราจะไปแกงสู่กินครับพี่น้องครับ อืม อืม
เอาอยู่ปะขา
ใช่อ่ะมีหอมมะขาวป่ะเนี่ย
นี่เอาเนาะ
ไอ้เจ้า
หลังบ้าน
เอามาทำไม จ้องไว้ยัง เนี่ยเสียบตัวน่ะ
ดูกลางอยู่
เดี๋ยวเอาหลังบ้าน
ใช่บางเลย ไปครับ เก็บปลาขาไป มา หน้ายังตอก เก็บปลาขาก่อนมาเนี่ย โอ้ขั้วมาเนี่ย โอ้ขั้วยังตอกครับนะครับ
เพราะเหนียว
ขั้วยังตอกนะครับ
โอ้
โอเค โอ้ผักหวานหวานครับนี่ โอ้ผักขาครับพี่น้องครับ
แต่เรา กูตัดหนอกลง
ฟัดลงมันจะเกิดมันจะปรุง
แต่เราฟันลงก็ตัดเลยตะกี้มันสูงเลย
เห็นป่ะ
เออ
โอ้
เราฟันลง
เหมือนทั้งเครื่องมันยังตอก แต่ไงครับพี่น้องครับอ่า ผักสวนครัวนะครับรั้วกินได้นะครับเนาะ นี่นะครับ เคียง มันจะเสือยักอย่างเลย คลิปนี้ครับ หาเอาน้ำปูน้ำปลาน้ำขางหัวขางเฮือนครับพี่น้องครับ นี่ก็ผักหวานผักหวานบ้านเนาะนี่เนาะ
แม่น
ผักหวานบ้านครับพี่น้องครับเดินปลาบ้านครับ โอ้ กินแรงเลย นี่แต่ยอด ใหญ่ๆไว้ใส่แกงมาใหม่ นี่ ทานมาทาน อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้องครับ วัตถุดิบของเรา ครบครับนี่ฝีมือ ยังตอกแกงสูกิน ยอด มีผัก อ่า ผักค้านะครับยอดผักบวบผักกระแยงผักอีตูครับ นี่ครับตรงนี้ครับ มา ใส่ผักวันนี้พี่น้อง นี่ นี่คือผัก
ยอดบวบ
ยอดผักบวบครับยอดผักบวบ ใส่ไปเลย อีตูมันนี่ ใส่วันนี้ลงเลยฮะ นี่ นี่ว่าจะผักกระแยงผู้คนมามักก็มี
อืม
นะ คนมาเลย พี่น้องของไปสุขุสุขคนครับมาเลยครับมาเลยครับ ฝีมือยังตอกครับ พวดเขาเบื่อครับพี่น้องครับ แต่กระแจกเพื่อเขา สุดยอดเลยหอมมือหัวเลยพี่น้อง นี่ ลอย ยังไม่พวดเขาเบื่อครับสุดยอดฝีมือยังตอก เห็นเขาเบื่อแล้วกูว่าแล้วเขาเบื่อถ้วยหนึ่งครับพี่น้องครับ มาทาน แต่ว่ากับแจกเพื่อเขาครับเพราะว่าข้นเข้มข้นเนาะ
อืม
เฮ้ย นะ ตักมาตักมา
เรียบร้อย
นี่ ผักกระแยงห้องคนครับอันนี้ผม จวงก็มากินผักกระแยง อืมใส่น้ำหมูไปหาหมูมีหมูกินก็มีเนาะ นะ คนจะบานเนี่ยคนจะบานเนี่ยเดี๋ยวมันลวกๆจะบานเนี่ย
เจ้าสิท่านกินแล้ววันศุกร์ก่อน
โอเค
ของมันก่อน
มาหามามาเนี่ย ชิมก่อนเด้อ คนในเฮือน ชิมก่อนหมูนะครับพี่น้องครับนี่ หมูสามสันครับ โอ้ ใส่กาอยู่ตัวนี้ อืม เอากันเป็นเรือ อืม ยังตอกห่อนครับ ยังตอกกินแล้วห่อนไปอาบน้ำก่อนแล้วกินถาเพิ่น อืม มามามาชิมก่อนได้ทั้ง
มาแม่มาแม่
อืม อืม จืดป่ะ ขาดปลาแดกยังครับ
หืม
ขาดปลาแดก เอาเยอะที่มังเดียว
แล้วไปไหนก็ไป
น้ำปลาก็
บ่ทันละบ่ทันละใส่น้ำปลาเอา
จืดได้วะ มันไม่ก็จืดอยู่นะ
อืม แต่จืดอยู่จักหน่อย
ปรุงไหมปรุงไหม
โอ้เหนียวตุยๆเลยว่ะ
ขวดขวดเขาเบื่อแล้ว เขาเบื่อถ้วยหนึงแล้วนี่พ่อยี่เมีย มา กินครับ มันคันว่ามันไหนยังตอกกินจืด นี่ครับผักกระแยง โอ้ทั้งวันก็ได้ อืม อืม อืมบอกอะไรกู นะ
<laughs>
กินจืดแท้ เอา
จักแล้วตอนเมื่อนั้นใส่ใส่พัก
อืม
ผมตีว่ามันพอดีเลยใส่พักเข้าไปกัน มันก็จะจืดดิ
มาใหม่หาใหม่ๆครับแซ่บๆ อืม ขอข้าวเนาะ
เอามานั่งเลยเจ้า เคยเอาจานเปล่านั่นนะ
ฝีมือยังตอก
ไปใส่ก็เศร้าไป
อืม ต้องเลยพี่ โอ้ยทั้งวัน เข้าปากเลย อันนี้สำหรับกันแยงนะ
ผมกินได้ผมผมกินได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ไม่ไม่ อันนั้นไม่ได้ใส่ ในหม้อ
เอานี่แหละเอานี่แหละกินนี่แหละ กินตั้งแต่ปีที่แล้วสาธิต
อิหยัง
แกงกบให้กินแล้ว
อืม เฮ้ยว่ะ
บ้าน
อ่านเจอพวก แค่ตอบกินเราแล้วครับลิ้นมารับรสชาติ
หลิมซ่า <laughs>
แจ่มจืดบ่อย
ลิ้นตายจืด ใส่พักไปมันจืดได้บ่เนี่ยตอนแรกมันชิมมันแซ่บแล้ว หอมผักขา อืม มันก็ยาวๆครับคลิปนี้ครึ่งชั่วโมง <laughs>
รถบอกสิพ่อรถมา
ลงมาเลยครึ่งชั่วโมงนะครับดูกันยาวๆนะครับ ไปหาแล้วไปหาแล้วก็ไม่เห็นกิน อืม มันสองเส้นจังเลย แต่หาเห็ดตอนตีสองกันมาเจียงโคโลอยู่ <laughs> ความเห็ดอะไรมาหลายมาสู่หมูแกงแกงกินเลยเส้นจัง
บ่ออกมาเลยบอก
บ่มา
ทางอุตส่าห์คอมเมนต์ไป
ยากยากหาหม้องเฮ็ดปลาแดกบ่ทันติ
อืม อืม มันจะเสียวแล้วเว้ยเฮ็ดหาอ่างหมูเว้ย นี่ดอกจุ่มๆมาเลยไหม
อันนี้บ่ใส่ยานางหรอพี่ปุ๊
ใคร
ก็บ่เห็นดำ
อืม
ข้าวเบียร์มันหลายมันกบ
มึงทำ ข้าวเบียร์ถ้วยนึงเนาะ
ข้าวเบียร์กบข้าวเบียร์บ่ดอกนี่
นักตอกใส่ข้าวเบียร์อะไร ใส่หมูสามสันเด้อพี่น้อง หากบหาเขียดว่าท่าน อืม กลับไปแล้วเปิดนี้
ครับ
หาใหม่ๆ ไม่เมื่อยหาว่า
<laughs>
หาเองมันแสบเลย
อืม เขาว่าพอเบิ่งแห้ง เดี๋ยวมันไม่กินหอม
เป็นยังมันบ่
กับกระปู กระปูเน่า เยอะให้มันตายว่าไปแต่หน้าสามมือจะไม่เอามาแกง นั้นมีในจังน้อยน่ะ
แม่นอยู่หัวหน้าแม่นอยู่
อิหยัง
แม่นอยู่สูตรไปปูแม่นอยู่บ่
ทั้งอัน
โอ้ผมบ่ฮู้เดียว
ทั้งอัน ตะการเขาเห็ดกันทีละพูดกับปุ่น
บ่
มันเหม็นมาแกงอะไรเนี่ยหอมแล้วหวานเนี่ย
อืม
เคยเห็นในทางเหนือเขาเป็นน้ำปูน้ำปูทางเหนือ
อืมก็จัง อืม
ที่เป็นเหม็นจังเลย
ก็จังปลาเอือมหน่อยนะเอากินเนี่ยหนึ่งเสียบป่ะ อืม แซ่บครับ
เดี๋ยวไว้จะขืนเนาะ อยู่สองขืน
นะครับสุดท้ายครับความอำลาพระจากพี่น้องไปซ้ำนี่ละ อิ่ม อืม สวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ